ขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัด ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาวครับ สร้างงานสร้างอาชีพ โทรไปที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เมจิจำกัด พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นมเมจิ และเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกที่สองเดินขยับเข้าหาเลยครับ มังกรเพชรรุ่นพี่นะครับเดินขู่เดินขยับเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาชีพหลักเลยพูดแต่ว่าเจ้าพญาไฟวันนี้ดูว่ารูปร่างดีนะครับมีซ้ายนี่คอยบวกแล้วก็แข้งซ้ายยาวๆคอยสกัดเอาไว้นะครับเกมการชกนี่แลกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายทางเดียวกันอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับพอซ้ายนะคมด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ้าวในต่อในครับ เด้งไปจิกเข้าไปครับ รุ่นน้องก็จริงนะครับเจ้าพญาไฟแต่ดูชกมั่นใจมากครับไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับ ขยับเข้าไปจะต่อยกันเนี่ยครับ โดนถีบหน้าขาทำลายจังหวะเอาไว้ก่อนครับหมัดซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายคืนแทงมาบิดเหลี่ยม ผลักออกไปครับ มังกรเพชร
โอ้ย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  มาหลุดปุ๊บโดนเลยครับ มากำลังจะบอกว่า โอ้โห เพิ่งกลางยกเองครับพี่อาลี
นี่เลยครับอย่างที่บอกนะครับซ้ายนะคมด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนแต่ว่าเป็นมังกรเพชรนะครับที่ทิ่มซ้ายเข้าไปตรงๆโอ้โหเต็มปลายคางหมัดเดียวนี่จะพลิกเกมเลยเปลี่ยนเกมเลยหรือเปล่าดูนะครับเริ่มจะมั่นใจด้วยเดินขยับเข้าหาจะเช็คบินให้ได้เจ้าพญาไฟเองก็คอยดักบวกนะครับฟื้นแล้วนะครับซ้อมดีนะครับร่างกายก็ดูว่าฟื้นเร็วครับ
โอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกครับเจ้าพญาไฟพยายามสับขึ้นเหมือนกันครับ เอานับคืนมาให้ได้เร็วที่สุดครับ ต้องเร็วที่สุดแล้วครับขยับเข้าไป เตะเจาะล่าง หมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งเอา จ้าโต้ด้วยหมัดซ้ายขึ้นเหมือนกันครับแล้วก็สับไปด้วยครับมังกรเพชร อ้าวแลกหมัดแลกศอกกันแล้วครับ
เรียกว่าแลกกันอย่างนี้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเจ้าพญาไฟก็ฟื้นแล้วนะครับแล้วก็ซ้ายนี่ทิ่มตรงๆเหมือนกันเอาเลยครับยืนบทแลกกันโอ้ยเตะซ้ายต่อยซ้ายดูโอ้โหมังกรเพชรก็มีแข้งคอยสกัดแล้วก็มีหมัดด้วยเบียดเข้าไปใครพลาดนี่ก็ลงไปได้เลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ถือว่าถ้าไม่นับลูกหมัดนับแปดไปนะครับยังใกล้เคียงกันจริงๆ
ช้ำๆมานะพี่บอลนะที่ตาเออ
ครับ โอ้
ที่ตาของมังกรเพชรนะครับ โอ้แลกกันมาเลยครับยกนี้เอาสับเข้าไปอีกทีหนึ่งสับเข้าไปอีกทีหนึ่งยัดเข้าไปแล้วก็โอ้เรียบร้อยครับแม่จะหมดยกที่สองอยู่แล้วครับ
ยุติการชกไปเลยนะครับเหลืออีกสามวินาทีเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมีภาพช้าๆนะครับให้ดูกันอีกครั้งครับ โอ้ดูว่าจังหวะโดนนับหมัดแรกนั้นก็ มึนไปเหมือนกันยังไม่ฟื้นดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มากัดฟันบวก แล้วก็เป็นมังกรเพชรที่แม่นกว่าครับ
โอ้โห นี่ครับคู่นี้อ้าวยินดีกับรุ่นพี่ครับ มังกรเพชรสจโอเล่นี่ครับ
นี่นะครับดูภาพช้าๆนะครับโอ้หมัดแรกจุดเกิดเหตุเลยนะครับทิ่มซ้ายตรงๆจังหวะเตะหลุดนะครับ
โอ้โห
ซ้ายเข้าไปเต็มไปคางโอ้หมัดนี้นี่หล่นให้กรรมการนับแปดไป แล้วก็ขึ้นมาอีกชุดนะครับนี่นะครับศอกซ้ายโอ้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับมา เป็นอันว่ามังกรเพชรครับรุ่นพี่ฝ่ายแดงนะครับเอาชนะน็อกเจ้าพญา